สวัสดีครับพบกับ moojiw Channel อีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีเพื่อนสมาชิกนะครับได้สอบถามเข้ามาในความเห็นนะครับว่าคุณ moojiw เนี่ยรู้ข้อมูลหรือเปล่าว่าทำไมคนงานประเทศเพื่อนบ้านของเรานั้น จึงสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วมาก เรื่องนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าก็พอมีข้อมูลอยู่บ้างนะครับ ผมเคยคุยกับคนที่อยู่ในแวดวงการศึกษานะครับเขาบอกว่าประเทศเพื่อนบ้านของเรานั้นแม้กระทั่งแท็กซี่หรือว่าพนักงานยกกระเป๋านะครับก็มีความรู้ในการสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วอย่างมากนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากพื้นฐานในการเรียนภาษาอังกฤษของเขาเนี่ยแตกต่างจากประเทศไทยนะครับ mindset ของเขาเนี่ยการเรียนภาษาอังกฤษคือการเรียนเพื่อความอยู่รอดนะครับ เรียนเพื่อใช้สื่อสารในชีวิตประจำวัน เรียนใช้เพื่อสื่อสารในการทำงาน ดังนั้นนะครับเขาจึงเน้นประสิทธิผลในการสื่อสารภาษาอังกฤษครับ โดยให้ฟังรู้เรื่องแล้วก็พูดศึกษาพูดออกไปเนี่ยสื่อสารความหมายได้นะครับ แตกต่างจากการเรียนการสอนในประเทศไทย ซึ่งเราเรียนเพื่อนำไปใช้ในการทำข้อสอบ เราเรียนไวยากรณ์ เราเรียนโครงสร้างทางภาษา เราเรียน vocabulary โอเค การเรียน vocabulary หรือการเรียนคำศัพท์นั้นก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นพื้นฐานของการเรียนภาษา แต่เราเรียนไปเพื่อใช้ในการสอบครับ เพื่อการวัดผลของครูอาจารย์ คุณครูหลายท่านอาจจะอย่าเพิ่งต่อว่าผมนะครับ แต่อันนี้มันเป็นความจริงเมื่อสมัย 10-20 ปีก่อน มันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ มันทำให้คนไทยเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษ 16 ปี แต่ก็ยังพูดไม่ได้สักที ทั้งที่จริง ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ง่ายในการเรียนรู้อันดับ 5 ของโลกนะครับ ต่างจากภาษาไทยซึ่งเป็นภาษาที่เรียนรู้ได้ยากภาษาหนึ่งของโลก และใช้เวลาในการเรียนรู้นานมาก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ การเขียนภาษาไทยเป็นการเขียนภาษาที่ซับซ้อนภาษาหนึ่งของโลกนะครับ แต่เราก็สามารถเรียนรู้อ่านออกเขียนได้ให้กับเด็กอายุป.1 ป.2 เด็กก็อ่านออกเขียนได้แล้วนะครับ มันก็เลยต้องวกกลับมากันว่าเราเนี่ยมีการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ หรือว่าภาษาต่างประเทศอื่น ๆ นั้นเนี่ยกลับด้านกันหรือเปล่า หรือที่เรียกว่าผิดธรรมชาตินะครับ ถ้าท่านสังเกตดูนะครับในการเรียนการสอนภาษาต่างประเทศอื่นๆ เช่นภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี ภาษาจีนเนี่ยใช้เวลาเรียนไม่นานครับ เพียง 1-2 ปีเนี่ยก็สามารถสื่อสารภาษานั้นๆได้แล้ว เกิดอะไรขึ้นกับภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นภาษาที่เราเห็นได้ทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉลากยาสีฟันไปจนทั้งคอนเทนต์ในโทรศัพท์มือถือ เราก็พบเห็นภาษาอังกฤษจนชินตานะครับ แต่เราก็ยังพูดสื่อสารได้ไม่คล่อง ส่วนหนึ่งเป็นเพราะความกลัวครับ หรือว่าความที่เราเนี่ยกลัวที่จะพูดผิดออกไป เหมือนกับเราเรียนในห้องเรียนนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราต้องปรับปรุงหลักสูตรในการเรียนการสอนภาษาไม่เฉพาะภาษาอังกฤษนะครับ แต่ทุกภาษาเนี่ยให้เด็กเนี่ยมีความกล้า แล้วเราต้องให้เด็กเนี่ยรู้วัตถุประสงค์ว่าเราเรียนภาษาไปเพื่อการสื่อสาร ไม่ได้เรียนไปเพื่อใช้ในการทำข้อสอบนะครับ อันนี้ก็คงจะตอบความเห็นของท่านสมาชิกท่านผู้นี้ได้แล้วนะครับ ยังไงผมก็ต้องขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ตอบคอมเมนต์มาทำให้ผมเนี่ยเข้าไปหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ นั่นก็เป็นสิ่งที่ผมก็ต้องชอบคอมเมนต์แบบนี้เหมือนกันนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อน ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ